Welcome to Coin2Moon Podcast Podcast ดีๆที่จะพาทุกคนไปมูน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของคริปโตเคอเรนซีกันนะคะเพื่อนๆ ทุกคนเนี่ยก็คือในช่วงหลังๆมาเนี้ยน้องมูลก็คิดว่าทุกคนน่าจะต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีสินทรัพย์ดิจิตอลหรือคำอะไรพวกนี้มาบ้างไม่มากก็น้อยเนาะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะน้องมูลก็อยากจะมา กล่าวถึงว่าเจ้าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันคืออะไร เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เคยได้ยินแต่ยังไม่มีเวลาได้ลองไปศึกษาได้ลองอ่าน วันนี้นะคะก็อยากจะให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับน้องมูลค่ะ คริปโตเคอเรนซีนะคะมีที่มาจากคำว่าคริปโตและ currency ค่ะคริปโตเนี่ยหมายถึงการเข้ารหัสนะคะส่วน currency เนี่ยหมายถึงสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ถูกออกแบบมาให้เป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนมีการรักษาความปลอดภัยโดยใช้การเข้ารหัสทำให้ปลอมแปลงได้ยากคริปโตตัวแรกของโลกนะคะเกิดขึ้นในปีค.ศ. 2009 โดยนายซาโตชิ นากาโมโตะซึ่งนั่นก็คือบิตคอยน์นั่นเองค่ะ บิตคอยน์นะคะมีจำนวนทั้งสิ้น 21 ล้านเหรียญและถูกกำหนดว่าจะไม่มีการเพิ่มจำนวนขึ้นอีกแล้วค่ะ ที่ตอนนั้นนะคะสร้างบิตคอยน์ขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยมีการพิมพ์เงินกันเป็นว่าเล่นเลย สาเหตุที่เขาพิมพ์เงินกันเยอะนะคะเพราะเขาต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองแต่การที่พิมพ์เงินออกมาเยอะมากเกินไปนะคะมันอาจจะก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทางด้านการเงินในอนาคตได้ดังนั้นนะคะเจ้าคริปโตเคอเรนซีที่เรียกว่าบิตคอยน์เนี่ยจึงถูกกำหนดนะคะว่าจะมีแค่ 21 ล้านเหรียญและไม่มีการเพิ่มอีกแล้วเนื่องจากว่าไม่ต้องการให้มูลค่าของเหรียญมันเฟ้อนั่นเองค่ะข้อดีของคริปโตนะคะเนื่องจากเป็นระบบการกระจายอำนาจจึงมีความปลอดภัยและสามารถกำจัดความล้มเหลวของระบบจากจุดจุดเดียวเช่นธนาคารขนาดใหญ่ การโอนเงินทั้งสองฝ่ายนะคะของคริปโตเนี่ยก็ยังทำได้ง่ายและรวดเร็วมากกว่าการโอนเงินทั่วไปด้วยค่ะเนื่องจากว่าไม่ต้องผ่านตัวกลางนั่นเอง นอกจากนี้นะคะกระบวนการโอนเงินเนี่ยก็จะทำให้มีความคล่องตัวและค่าธรรมเนียมก็ถูกลงค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะคริปโตเนี่ยในทางทฤษฎีมีจุดประสงค์เพื่อการกระจายความมั่งคั่งไปยังหลายฝ่ายเพราะว่ามีคนจำนวนมากนะคะที่ไม่สามารถเข้าถึงธุรกรรมทางการเงินได้ด้วยตัวเองแต่ในความจริงแล้วค่ะเพื่อนๆปัจจุบันการถือคริปโตเนี่ยก็ยังมีการกระจุกตัวอยู่แค่ในบางกลุ่มและคริปโตก็ต้องใช้พลังงานมากนะคะจากการขุดและความผันผวนของราคาก็ยังมีสูงอีกด้วยค่ะคริปโตนะคะก็มักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือยอดนิยมของกลุ่มที่ต้องการฟอกเงินหรือซื้อขายสิ่งผิดกฎหมายและก็ยังมีการทำ ransomware ของแฮกเกอร์ด้วยค่ะ ransomware นะคะจะเป็นเหมือนการเรียกค่าไถ่ในโลกไซเบอร์เพราะแฮกเกอร์เนี่ยจะทำการแฮกแล้วก็ล็อกข้อมูลของเราค่ะถ้าอยากได้คืนนะคะก็จะต้องมีการจ่ายเงินให้กับแฮกเกอร์พวกนี้นั่นเองตัวอย่างเหตุการณ์ของ ransomware นะคะได้แก่การโจมตี National Health Service หรือ NHS นะคะในปีค.ศ.
2017 โดยเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2017 นะคะ มีการโจมตีครั้งใหญ่เลยของ ransomware นะคะ ที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อ NHS ในอังกฤษและสกอตแลนด์ นอกจากนี้นะคะ นอกจาก 2 ประเทศนี้เนี่ยก็ยังส่งผลต่อองค์กรอื่นทั่วโลก ซึ่งมีคอมพิวเตอร์นะคะ หลายหมื่นเครื่องเลยที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ โดยคอมพิวเตอร์เหล่านี้นะคะ จะถูกเรียกค่าไถ่ด้วยข้อความที่แสดงบนหน้าจอนะคะ หากเหยื่อต้องการรหัสปลดล็อกข้อมูลจะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน 300 เหรียญสหรัฐค่ะ ในรูปแบบของบิตคอยน์และจะต้องจ่ายภายใน 3 วันนะคะ ซึ่งเพียงแค่ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2017 เนี่ย พบว่าเหล่าแฮกเกอร์นะคะ สามารถทำเงินได้มากกว่า 40,000 เหรียญสหรัฐเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ จากทั้งหมดที่น้องมูนกล่าวมาในวันนี้นะคะ คงทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีความคุ้นชินแล้วก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้น ยังไงนะคะ ในทุกวันอังคารน้องมูนก็จะมาพูดและเล่าเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะแล้วก็อยากจะค่อยๆซึมซับข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตไปพร้อมๆกับน้องมูนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องมูนและติดตามต่อกันใน EP ถัดไปได้นะคะ สำหรับวันนี้น้องมูนต้องไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย